สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongoo นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของสะสมของก้านกล้วย 2 แบบนะครับ ก็คือที่รองเมาส์แล้วก็การ์ดก้านกล้วยครับ ไปรับชมกันเลยครับ แบบแรกก็จะเป็นที่รองเมาส์รูปงานิลนะครับ แล้วก็ลายที่ 2 ก็จะเป็นก้านกล้วยครับผม ทั้งหมดนี้ที่รองเมาส์มี 10 ลายให้ทุกคนได้เลือกสะสมนะครับ ลายที่ 3 ก็จะเป็นลายต้นอ้อกอแก้วแล้วก็ชบาแก้วครับ ลายที่ 4 ก็จะเป็นพวกแก๊งเด็กน้อยครับผม แล้วก็ลายที่ 5 นี้ถึงลายที่ 10 ก็จะเป็นลายพวกการ์ตูนประมาณนี้เลยครับ ผมไม่ค่อยชอบลายการ์ตูนแบบนี้สักเท่าไหร่ ผมชอบเป็นแบบว่าเหมือนในหนังมากกว่าครับผม แต่ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาซื้อในแอปส้มได้เลยครับทุกคน ใครชอบลายไหนสนใจลายไหนก็ไปหาซื้อได้ครับ ผมนั้นก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าผมก็อยากสะสมให้มันครบทุกลายครับ แล้วก็แบบที่2ครับผมก็จะเป็นการ์ดก้านกล้วยครับผม มีทั้งหมด 77 ใบครับ แต่ว่าผมยังสะสมไม่ครบครับ แล้วก็การ์ดก้านกล้วยนั้นก็จะมีคุณสมบัติแต่ละการ์ดครับว่าทำอะไรได้บ้างครับ เช่นงานิลอย่างนี้ครับ ผมอยากให้ฟังว่ามันจะเป็นการ์ดอาคมเมื่อการ์ดใบนี้เข้าโจมตีพลังโจมตีจะบวก2ครับผม นี่ครับมันเป็นต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็การ์ดแต่ละการ์ดก็จะมีคุณสมบัติของมันครับ ผมก็จะไล่ให้ทุกคนดูทีละการ์ดนะครับ แต่ว่าบางฉากฉากไหนที่แบบว่าการ์ดนั้นมีในการ์ตูนผมก็จะตัดมาสั้นๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าการ์ดบางการ์ดผมก็ไม่สามารถตัดมาให้ท่านผู้ชมดูได้ เพราะว่ามันไม่มีในการ์ตูนครับแบบว่าบางการ์ดมันเหมือนแบบว่าแนะนำตัวละครครับ เช่นประมาณนี้นะครับ แบบว่าดุกดุยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ส้มจี๊ดแล้วก็จะบอกคุณสมบัติว่าทำอะไรได้บ้างอย่างนี้ครับ ผมก็จะให้ทุกคนได้ดูครบทุกใบนะครับ แต่ว่าผมยังสะสมไม่ครบนะครับ ผมเหลือประมาณหลายใบอยู่ครับ แต่ว่าผมจะให้ทุกคนได้ดูทุกการ์ดนะครับว่ารูปร่างและหน้าตามันเป็นประมาณไหนครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงการ์ดข้าวเม่านะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การ์ดผมว่าก็น่ารักดีนะครับ ผมก็อยากครบ เอ้ย ผมก็อยากเก็บให้ครบทั้ง 77 แบบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังหาไม่ได้เลยครับ มีคนเล่นแบบว่าเล่นกันน้อยมากเลยครับ การ์ดก้านกล้วย ผมเห็นในกลุ่มแค่ 2 คนเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมมีอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทำตามกติกาที่ผมบอกได้เลยครับ เข้าไปดูคลิปเก่า แล้วก็ทำตามกติกา ตอนนี้ผู้ติดตามผมถึง 3,000 แล้ว ผมก็จะมาแจกให้ทุกคนอีก 5 คนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเล่นสนุก แล้วก็รับไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ในการ์ดนะครับ ผมก็จะตัดมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นองศา ชื่อการ์ดชื่อว่าองศานะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นฉากที่กำลังไล่เวทมนต์นะครับ ตอนนี้ไล่เวทมนต์ให้หงสาวดีได้รับชัยชนะครับทุกคน ส่วนการ์ดต่อไปก็จะเป็นทหารเสือนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นทหารเสืออ้วนครับ ฉากนี้ผมก็หายังไงในการ์ตูนก็ยังหาไม่เจอเลยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นฉากไหน แต่ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่าฉากไหนทุกคนก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากทหารเสือผอมนะครับ ผมก็หาไม่เจออีกเช่นเคยครับ พวกทหารเสือผมไม่ค่อยหาเจอสักเท่าไหร่ครับทุกคน แต่ว่าฉากอื่นๆก็พอเจออยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดฉากไหนไม่ตรงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเจ้างูครับ เจ้างูเหลือมร่างยักษ์ครับทุกคน ฉากนี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นฉากนี้นะครับ ฉากที่เจ้างูเหลือมเห็นก้านกล้วยปลอมตัวมาแล้วบอกองศาครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการ์ด หัวหมูโหดนะครับทุกคน ฉากนี้ผมก็ยังหาไม่เจออีกเช่นเคยครับ ถ้าเกิดทุกคนเห็นก็ทุกคนรู้ว่าเป็นฉากที่เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่ว่าฉากนี้ผมน่าจะหาเจอครับ เป็นฉากที่ หัวหมูยิงปืนนะทุกคน หัวหมูโหด ฉากต่อไปก็จะเป็นฉากเด็กน้อยเล่นว่าวนะครับ ชื่อการ์ดชื่อว่าเด็กน้อยในหมู่บ้านหินขาว อันนี้ก็จะเป็นฉากแรกๆเลยครับ เปิดตัวก็จะเป็นฉากอันนี้เลยครับ ฉากเด็กน้อยเล่นว่าวเลยครับ แปลกๆนะครับ ฉากเด็กน้อยเล่นว่าว ต่อไปก็จะเป็นเจ้างานินนะครับ อันนี้ก็คือฉากที่โดนไล่คาถาครับ กำลังแบบว่าปลุกของในตัวอะไรประมาณนี้เลยครับ ทุกคนอยากให้ผมแบบว่าอ่านสรรพคุณก็ผมก็อ่านได้นะครับ แต่ว่าคลิปมันก็จะยาวนิดหน่อยครับ แต่ว่าผมขอให้ทุกคนดูรายละเอียดไปดีกว่าครับ อย่าอ่านเลยครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาท่านผู้ชมมากเกินไป ต่อไปก็จะเป็นแม่แสงดานะครับทุกคน ฉากนี้ก็ฉากที่กำลังเอาอาหารมาให้พวก แก๊งเด็กน้อยแล้วก็พวกต้นอ้อกอแก้ครับ อันนี้ก็เป็นฉากชบาแก้วอีกครับ รูปนี้ แต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ ฉากนี้ดูยังไงก็หาไม่เจอผมก็เลยตัดฉากนี้ไม่ให้ทุกคนได้รับชมครับ มันคล้ายๆกันนะครับ ผมก็เลยตัดมา ต่อไปก็น้าจิตลิศครับทุกคน อันนี้ผมก็ยังหาไม่เจออีกครับ ฉากนี้ ผมหายังไงก็หาไม่เจอครับ ถ้าเกิดทุกคนเจอก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนเจอฉากไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมครับทุกคน ก็จะเป็นการ์ดแนะนำตัวละครเหมือนเดิม แต่ผมก็ไม่เข้าใจ หรือว่าผมหาไม่เจอ ผมก็พยายามหานะครับ แต่ก็หาไม่เจอ แต่ว่าผมก็ พยายามได้เท่านี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูไปนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่า เป็นการแนะนำตัวละครอีกรอบครับ แต่ว่าก็จะรูปภาพไม่เหมือนกับตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งครับ แต่ว่าผมก็หาฉากพวกนี้ไม่เจอผมก็เลยให้เป็นพวกฉากแนะนำตัวแทนครับ อันนั้นก็จะเป็นกอไผ่นะครับ ฉากนี้ผมก็ยังหาไม่เจออีกทุกคน พวกแนะนำตัวละครแบบแก๊งเด็กน้อยอย่างนี้ผมหาไม่ค่อยเจอเลยครับทุกคน มันจะมีแค่ช่วงตอนแรกๆครับ ตอนหลังๆก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับทุกคน ส่วนตัวผมว่าผมชอบใบบอนนะครับ ใบบอนเป็นช้างที่ผมว่าน่ารักดีแล้วก็พูดเพราะมากนะครับ แล้วก็ในบางฉากก็กวนโอยมากครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ช่วยลูกน้อยครับผม ฉากนี้เป็นฉากที่ ลูกต้นอ้อกอแก้วหนีมาแล้วพ่อดันไปเจออยู่ในคุกแล้วก็ช่วยได้ครับทุกคน ฉากต่อไปก็จะเป็นฉากที่ พวกฉุดรั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ก้านกล้วยปลอมตัวมาแล้วเจอกับแก๊งเด็กๆครับ อันนี้ก็มันเร็วมากครับฉากนี้ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้แคปไม่ได้สังเกตแบบผมก็อาจจะไม่เห็นฉากที่ดึงแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากเหมือนเดิมครับทุกคนก็ต้นอ้อกอแก้วกำลังหนีออกมาครับ ก่อนที่จะเจอพ่อของเขาครับทุกคน อันนี้มันก็ที่ผมเรียงไว้ก็คือเรียงตามหมายเลขเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามทหารเสือครับ ฉากนี้ก็ไม่มีนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นฉากแรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากระบายความในใจนะครับทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากอ่านแบบว่า รายละเอียดข้างล่างทุกคน ผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าหยุดดูนะครับ แบบว่ากด stop และอ่านได้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะแบบว่าอ่านให้ทุกคนฟังได้ครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปและทุกคนก็จะเบื่อครับทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากฝึกเข้มครับทุกคน ตอนนี้ก้านกล้วยกำลังจะออกไปรบครับทุกคน พร้อมหน้าพร้อมตากับสหายนับหมื่นอย่างเท่เลยครับฉากนี้ ฉากต่อไปก็คือน้าจิริตติดกาวต้นขนุนนะครับ ชื่อว่า การ์ดชื่อว่าโดนดักทางนะครับทุกคน ฉากนี้ก็เป็นฉากที่ฮาอยู่นิดนึงครับผม ผมก็ชอบอยู่ครับฉากนี้ฉากแรก ๆที่มาพร้อมแก๊งเด็กน้อยนะครับ ฉากต่อไปก็เป็นฉากที่จับเชลยครับ ที่หงสาวดีมาเผาในหมู่บ้านหินขาว และทำให้แม่สีดาได้ตายครับทุกคน ฉากนี้ผมทำคลิปว่าเป็นฉากที่เศร้ามากนะครับทุกคน ฉากต่อไปก็ชื่อการ์ดว่าพลิกผันนะครับ ฉากนี้คือฉากที่กำลังปลุก ให้หงสาวดีแบบว่ามีกำลังใจเพื่อสู้กับอยุธยาครับทุกคน ฉากนี้คือฉากที่ก้านกล้วยมาลาพ่อครับ อันนี้ชื่อการ์ดว่าใจรำลึกครับทุกคน ฉากนี้คือฉากต่อจากที่แม่สีดาตายแล้วก็ชบาแก้วแล้วก็ลูกๆโดนจับมาเป็นเชลยอยู่ที่หงสาวดีนะครับ อันนี้ก็คือฉากต่อจากเมื่อกี้เลยครับ คือฉากความหวังก็คือก้านกล้วยกำลังเดินทางไปหงสาวดีครับทุกคน อันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นการ์ดคิดถึงลูกนะครับ แต่ว่าผมก็งงเหมือนกันว่าการ์ดพวกนี้มันเหมือนไม่ค่อยเรียงลำดับตามเหตุการณ์สักเท่าไหร่ครับทุกคน มันก็จะแบบว่าเหมือนวนๆมั่วๆไปนิดหน่อยก็ทุกคนก็ดูเอานะครับ ฉากชบาแก้วอันนี้ก็น่าจะที่หลังฉากละทิ้งหน้าที่นะครับ มันเป็นแบบว่าเหมือนไม่ค่อยต่อกันสักเท่าไหร่ครับทุกคน ก็ ให้ทุกคนดูเอานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดที่ชื่อว่าพลาดโอกาสนะครับ ฉากนี้ก็คือฉากที่ส้มจี๊ดกับดุกดุยถูกจับตัวไปนะครับ ก็จับไปพร้อมพวกแก๊งเด็กน้อยแล้วก็ชาวบ้านนะครับ จับไปเป็นเชลย อันนี้ฉากนี้ก็แบบว่าเหมือนยังแบบว่าไม่เรียงกันอีกแล้วครับ ฉากนี้เหมือนกันครับ ฉากที่ นาจิริตวาดรูปต้นอ้อกอแก้วแล้วก็แม่สีดา ให้ก้านกล้วยได้ดูตลอดครับทุกคน ฉากต่อไปก็จะเป็นฉากที่แก๊งเด็กน้อยนะครับ แก๊งรวมใจฝ่าวิกฤต ฉากนี้ผมก็ไม่เห็นมีในเนื้อเรื่องนะครับทุกคน ต่อไปก็คือฉากต่อไปก็คือฉากกอไผ่เพื่อนใหม่ต่างแดนนะครับ ชื่อการ์ดฉากที่กอไผ่พาพวกแก๊งเด็กน้อยหนีครับทุกคน หนีออกจากที่คุกที่เขาโดนขังครับ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดไถ่ชีวิต ตอนนี้ก็จะเป็นการ์ดที่อันนี้ไม่ตรงนะครับ ผมว่าไม่น่าตรงกับที่ผมหามาตามการ์ด แต่ว่าเป็นตอนที่ไถ่ชีวิตชบาแก้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นการงานเลี้ยงครับ ฉลองยศใหม่ก็คือฉลอง ที่ก้านกล้วยได้เป็นเจ้าพระยาปราบหงสาครับทุกคน ฉายาใหม่ของก้านกล้วย ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ก้านกล้วยสิ้นหวังนะครับ ฉากที่ก้านกล้วยร้องไห้ครับ ฉากที่เศร้าที่สุดที่ผมทำใน YouTube ให้ทุกคนได้รับชมครับ ฉากนี้ผมทำไปแล้วครับ ตามการ์ดก็การ์ดที่ชื่อว่าสิ้นหวังครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการ์ดที่ชื่อว่าการเดินทางแห่งชีวิตก็คือ ฉากที่ก้านกล้วยเดินทางมาถึง หงสาวดีนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นการ์ดที่สวยมากครับ การ์ดต่อไปก็จะมีชื่อว่าปาฏิหาริย์นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการ์ดรูปปั้นหงส์ทองนะครับทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหงส์หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยณที่นี้นะครับทุกคน ผมก็อาจจะไม่ข้อมูลยังไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ก็มาให้ทุกคนได้รับชมครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า ตัดสินพระทัยก็คือการตัดสินใจนั่นเองครับทุกคน ผมก็อาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่เคยแบบว่าพากยาวขนาดนี้มาก่อน ต่อไปก็จะเป็นแก๊งเด็กรวมตัวครับทุกคน ฉากนี้ผมก็หาแล้วในการ์ตูนก็ไม่มีนะครับ ส่วนการนี้ก็มีชื่อว่าเข้าเฝ้าพระสุพรรณนะครับ ฉากนี้สามทหารเสือก็คือเข้าเฝ้าพระองค์ดำนะครับ ก็คือต่อจากใบการ์ดที่แล้วก็คือการตัดสินพระทัยนะครับ มันต่อกัน แต่การ์ดใบนี้ก็คือหัวอกเดียวกัน มันไม่ต่อกับไอ้ที่ เมื่อการ์ดที่มันอยู่ด้วยกันเลยครับ มันแบบว่าเหมือนแยกจากกัน แต่ว่ามันก็คนละ number กันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ชื่อว่า ช้างปีศาจอันนี้ครับ เป็นฉากที่ฮามากนะครับ เป็นฉากที่เด็กๆแกล้งป้าแสงดานะครับทุกคน เป็นฉากที่ผมชอบอีกฉากหนึ่งเลยครับ นี่ครับใบบอนแบบ <laughs> ตลกมากนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ชื่อว่าเรียกฉันว่าลูกพี่ ฉากนี้ผมก็ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นมีในการ์ตูนเลยครับ แต่ฉากนี้ก็คือฉากแรกๆเลยครับ ฉากที่ ข้าวเม่าแต่งตัวเป็นงวงแดงครับ แล้วก็มาแกล้งมาวิ่งไล่กับพวกต้นอ้อกอแก้วแล้วก็แก๊งของเขาครับ ต่อไปคือฉากที่ชื่อว่าฉากรักแรกพบนะครับทุกคน อันนั้นก็เป็นฉากที่โรแมนติกมากครับ แบบหิ่งห้อยเป็นรูปหัวใจด้วยครับฉากนี้ ต่อไปเหลืออันนี้ก็เหลือ 3 ใบสุดท้ายนะครับ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่มีชื่อว่าลูกช้างแฝด ฉากนี้ก็คือฉากที่ ไอ้ข้าวเม่ามาหลอกต้นอ้อกอแก้วครับ ฉากนี้เป็นฉากที่น่ารักมากเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากชื่อว่ารวมพลนะครับ การ์ดที่มีชื่อว่ารวมพล อันนี้ก็คือก้านกล้วยปลอมตัวไปอยู่ หงสาวดี แล้วก็เด็กน้อยก็มาอยู่ข้างหลังก้านกล้วยครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดใบสุดท้ายก็คือชื่อว่าการ์ดดวงใจพ่อกับแม่ พ่อแม่นะครับทุกคน ดวงใจพ่อแม่ จบแล้วครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ